ได้แปลรถแล้ววิ่ง
Oh,
โอ้กลางเยอะว่ะ
Oh yeah.
โกดังสอง
อ่ะ
Watch out!
Oh yeah. Oh yeah.
โอ้ชุบเสร็จแล้ววะ ข้างบนนะเหมือนยังไม่มียานะ
สวัสดีครับ
ระวังตี้ใหม่เข้ามาระวังด้วย
อยู่บนอยู่บน
เยอะผมบอกเลย
เจ็บตัวไหนเจ็บอยู่สวย เล่นก่อนเล่นก่อน
Oh yeah.
หมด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  เหลือโกดังสามพี่โกดังสามจะมานะ
โอเคโอเค มีสองตัว
เอายาป่ะยาป่ะทิ้งแล้วข้างบนนะ
ก่อนเลยก่อนเลย
Oh yeah.
มันมีสองตีนะโกดังสามอะ
Oh
อ่า
yeah.
โอ้ย ประตูเนี่ยประตูที่ปิดอยู่เนี่ยตัวหนึ่ง
นี่ตัวหนึ่ง
Marked a location.
ชิดเราชิดเราตัวหนึ่งชิดเราตัวหนึ่งระวัง
Oh yeah.
ฝั่งตรงข้ามพี่ฝั่งตรงข้าม ตาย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 
Oh yeah.
โอ้นี่หายไปไปรับเพื่อนหายไปนานแล้วนะ เฮ้ยอ๋อ คือ
โอ้เขาวิ่งไปทางนู้นว่ะ สองตัว
วิ่งหนีทางนู้น
มันขึ้นรถขึ้นรถใช่ปะ
ได้แปลรถแล้ววิ่ง
ตายแล้วตายแล้ว
ต้องสองตัวเหรอไม่ใช่เหรอ
อ่าสองตัวตายเลยสองตัว ยิงฟรีเลยพี่ฝั่งเราข้ามอะ สโมก แถวสโมกที่สโมก
Watch out!
น็อกครับน็อกครับตรงมาร์กน็อกละ หลังเขายังมีอยู่
หลังมาตี้หนึ่งว่ะ
พี่ก้อนหินตั้งเนี่ยพี่ ข้างนอกเนี่ย ตายแล้วตายแล้ว นู่นเหลือทางสะพานเล็กโกดังอ่ะ
ตีหลังตีหลังตีหลัง
ใช่ ลงมานะ เฮ้ยมาชิดบ้านแล้ว สองตัวชิดบ้านแล้ว เต็มเลยเต็มเลย ก้อนหินนี้มีตัวหนึ่งล่าสุดชุดดำชุดดำ
Marked a location.
แล้วก็อยู่แถวกลางๆบ้านตัวหนึ่ง สองตัวก้อนหินดำสองตัวผมก้อนหินหายผมก้อนบัก นั่งอยู่หลังก้อนหินสองตัวตอนเนี้ยก้อนหินผม หาย
Watch out!
หลังเข้านะ
ไปหลังยิงหลังเข้าอ่ะ
สามตัวละ
Watch out!
น้องหนึ่ง น้องสองเลยเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวดันได้ปะกำแพงตรงที่มีก้อนหินนอนอะ เอาหน่อยพี่ก้อนหินก้อนหินพี่อยู่หลังก้อนหินตัวเดียวตัวเดียว หมดหมดพี่หมดหมดหมด
เอ็นหมดหมดหมดเหลือหลังเหลือหลัง
มีรถนะเพราะว่าทางนู้นข้ามเลยก็ได้มั้งฝั่งนี้ อะไปข้ามเลยก็ได้ครับผมมีรถ
มันน่าจะไปก่อนแล้วล่ะ
อืมมายิงผมมาแล้ว เฮ้ยพี่มันอยู่โล่งๆเลยป่ะน่ะโล่งๆป่ะ ไม่ใช่ว่ะ
ไม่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 
มันโล่งเลยมันอยู่โล่งเลยโล่งมาก ตรงนี้ตรงนี้ mark แล้ว
Marked a location.
น็อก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  เอ้ยเข้าวงครับ พี่เป็นตามเมื่อกี้นี่นะใช่ใช่ใช่แค่ต้องมาแล้ว
ครับเมื่อกี้โดดขึ้นมา
เฮ้ยหลังยิงระวัง
ล่างล่าง
เฮ้ยหลบได้ป่ะอย่าให้มันซ้ำนะ โอ้ซ้ำไปแล้ว โอ้ซ้ายก็มีซ้ายระวังระวังซ้ายใช่ซ้ายขวาเลย
Oh yeah.
Watch out!
นั่นไง
น็อกละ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 ชุบได้ชุบได้
ยิงไปไป
แต่ผมชุบก็ได้พี่ระวังฝั่งนู้นยิงเดี๋ยวผมสโมกให้
ฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
Oh yeah.
ทุบเองไหมไม่เล่นกันเลย
ไม่ไม่ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับไปดูเพื่อนมันเดี๋ยวเพื่อนมาชุบนะ
Marked a location.
Oh yeah.
น้องมันไวต้องเก็บผม
เจ็ดในบ้านเลย
ต้องขี่รถไปรับ
ข้ามยาก ข้ามยากปะนะ
ขวาขวาพี่
Oh
เออต้องขี่รถไป รับ
Watch out!
ขี่รถไปรับไม่เฉยรับเขามา อยู่ไหนอะโทรศัพท์ไปด้วย
มันต้องเติมยาตรงเนี้ยมันมันเจ็บแล้ว
Marked a location.
Oh yeah.
ลองนะเบอร์สามไปทางนั้นเบอร์สามไม่มีที่อยู่เลยนะ <laughs> น่าจะมาทางเดียวกัน
ปล่อยเขาเลย
<laughs> ไม่ไม่ ถ้ามาทางนี้มันเข้าบ้านได้ไง
Oh yeah.
ตรงนั้นมันโล่ง
มัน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 รอผมนะ เจ็บ
โอเค แต่มันยิงปืนกระบอกเดียวอ่ะมีเสียงเดียวอ่ะเพื่อนไม่เห็นยิงด้วยน่าจะมีตัวเดียว มีเพื่อนคงยิงเราหลายกระบอกแล้ว มันวิ่งหนีอยู่ที่หรือว่าอยู่ที่เดิม
วิ่งวิ่งวิ่งถอยมาข้างหลัง
Watch out!
ตายเลยตายเลยครับ
ใช่ เอ๊ะ
Marked a location.
น่าจะล้มมั้งน่าจะตรงมีตี้หนึ่งแหละ
วิ่งมาแล้วพี่ตรงนี้ชุดพรางตัวนึง
Marked a location.
Oh yeah.
วิ่งไปขวาวิ่งไปขวา
อยู่หลังหินครับ
Watch out!
Oh yeah.
เจ็บเจ็บสองตัวนะตรงนี้มีตัว
Marked a location.
ตรงไอ ดับเบิลยู ยิง ขึ้นไปดักเนินนี้ได้นะ
Marked a location.
สองตัวนะชุดพรางกับไม่ไม่ชุดพราง
อืมเจ็บตรงไหน
Marked a location.
ไม่น็อก
ก้อนนอนก็มีนะระวังนะระวังก้อนนอนยิงก้อนนอนชุดดำ
เดี๋ยวที่รับกัน มี เอ ดับเบิลยู ตัวหนึ่ง เอดับเบิลยูน่าจะ
เอวิว อยู่ชุดพราง
เดี๋ยว
Marked a location.
อืมเอวิวชุดพรางฝั่งขวาก้อนตั้งอ่ะ
เออจริง ลุงลุงไกลมีเหรอตรงไกลมี
ได้หนึ่งครับ
เจ็บเจ็บเจ็บข้ามถนนแล้วข้ามถนนแล้ว
Marked a location.
สวยสวย
ข้ามถนนครับล้มล้ม
เรือเรือเรือจุดทาง
ตรงนี้มีตัวหนึ่ง
Marked a location.
ตรงนี้มีตัวหนึ่งน่าจะคนละตี้กันเสร็จ
ตัวตี้คนละตี้คนละตี้
คนละตี้คนละตี้ผมว่าคนละตี้
เฮ้ยมันไม่ยิงกันอ่ะ
มันน่าจะไม่เห็น
ตัวนี้ยิงไม่ตายเลยเนี่ยอ ยู่เนี่ย
Watch out!
ตัวชุดพรางอ่ะ
ผมไม่เห็นนะตัวที่พังอ่ะ
อยู่อยู่อยู่ เนี่ยยิงก็ซ่าอยู่
มุมมันปิดอ่ะผมมองไม่เห็นกอซ่าชุดพังอ่ะแต่เห็นแค่ตัวฝั่งนี้ ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้ว ตายตายเหลือตัวเดียวตัวเดียว
Marked a location.
ทำไม
มันไม่เปิดมุมของขวาเลยว่ะ
ใช่ใช่
Oh yeah.
มีป้ามีป้าผมกดไปละ
อันนี้นะ
ไม่ออก
โดนไปสองเม็ดโดนไปสองเม็ด สวย <laughs>
ข้างนอก
Oh yeah.
ขอบใจมากเบนเดี๋ยวเจอกัน
เอ้ ยครับ